เรามาเช็คกันนะคะว่าคู่ของเราหรือแฟนของเราเนี่ยเขาเป็นคู่แบบไหนค่ะ ข้อที่1ค่ะ คู่เวรคู่กรรมค่ะ เมื่อเจอกันแล้วเนี่ยรู้สึกรักแล้วก็หลงมากๆแบบถอนตัวไม่ขึ้น ซึ่งการที่เราคบกันต่อไปอ่ะเหมือนมาเพื่อทำร้ายกันและกัน มาเพื่อใช้กรรมให้แก่กันที่เคยก่อกันไว้ 2. คู่บุญค่ะ คู่บุญคือคนที่เคยได้ร่วมบุญหรือคนที่เคยรักกันช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เมื่อหมดบุญไปเนี่ยก็มีเหตุผลนะคะที่จะต้องเลิกลาต้องห่างกันในที่สุดค่ะ และคู่ที่3นะคะ คือคู่แท้ คู่แท้เนี่ยเมื่อเจอจะรู้สึกได้ทันทีเลยค่ะว่า ใจ บอกว่าใช่เธอ คือมันเป็นแบบฟีลลิ่งของความที่เรารู้สึกว่าการที่เราคบกับเขาแล้วเนี่ย อยู่ดีมีความสุข ช่วยกันทำมาหากินสร้างครอบครัวที่ดี ต่างเป็นกำลังใจให้แก่กัน คบแล้วรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเจริญเติบโต คบแล้วรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะคะ จริงๆนะคุณเนยบอกเลยนะว่า ถ้าเราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก อันแรกคือเราจะต้องรักตัวเองก่อน รักตัวเองให้ได้ก่อน เราถึงจะไปรักคนอื่นได้ ข้อที่2คือมันคือการที่เราเนี่ยมีความสุข 100% ค่ะ เราไม่ใช่แบบเราจะคบกับใคร เพื่อหวังให้คนคนนั้นเนี่ยมาเติมเต็มส่วนที่เราขาด เราไม่มีความสุขเลย ถ้าฉันไม่คบกับเธอ ฉันไม่มีความสุข แบบนี้คุณจะไม่เจอคู่แท้นะคะ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ใน Audio Books ของครูเนยนะคะ ชื่อว่าเสกคู่บุญคู่วาสนาด้วย 27 เคล็ดลับนี้ค่ะ Audio Book ชุดนี้เนี่ยจะพาคุณนะไป manifest เรื่องของความรัก ทำยังไงให้เราได้เจอคนที่ใช่ แล้วเราก็พบกับรักแท้แล้วในตอนนี้ ใครที่สนใจนะคะ ทักไปขอราคาพิเศษใน LINE @passiontowin เลยนะ